Come on, baby.
You're the one that I love. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one to get you up. You're the one that can always call. When I need to make everything stop. Finally, you put my love on top. Baby, you're the one that I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one to get you up. You're the one that can always call. When I need. Make everything stop. Finally, on top. You're the one that I love. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one that I need. Come on, จะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะสาย บรรยากาศอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร่ Come on. ถึงเวลาหรือยังเธออยากจะขอพูดความในใจให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอก็พูดว่ายังแต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป Oh, baby. ที่อยากที่อยากบอกนั้นมันจริงจากใจ ที่หากไม่ถูกใจแกล้งลืมลืมไปซะโอ้เพียงแต่ว่าแคืนนี้เราเข้าใจแล้ว
ก่อนที่จะไลฟ์อ่ะ ไลฟ์ก่อนก่อนที่จะขึ้นเนี่ยแล้วไลฟ์ไปอ่ะคนเข้ามาไลฟ์เนี่ยเขาเปลี่ยนร้อยหมดเลย หลายร้อยเลย
มีเพียงที่เราแค่สองคนตามลำพังโอ้โห โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอได้มีอีกเมื่อไหร ทุกคน จะเป็นหรือยัง เธออยากจะขอพูดความในใจให้เธอได้ฟัง เธออยากจะพูดว่าฉันรักเธอ พูดหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว โอ้ baby ที่หรือยัง เธออยากจะขอพูดความในใจให้เธอได้ฟัง เธออยากจะพูดว่าฉันรักเธอ พูดหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว โอ้ baby You got me craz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 y Oh, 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 oh. ให้เธอได้ฟัง เธออยากจะพูดว่าฉันรักเธอ พูดหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจที่พูดไป ที่คนแล้วโอเค ที่หรือยัง เธออยากจะขอพูดความในใจให้เธอได้ฟัง เธออยากจะพูดว่าฉันรักเธอ พูดหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจที่พูดไป ที่คนแล้ว baby You got me crazy You got me crazy. Come on. You got me crazy. You got me crazy. สวัสดีครับ โอ้โห ทำไม ทุกคน ยังสู้อยู่ใช่ไหมครับ ว้าว
ครับสู้ครับ
ผมถามแฟนๆผม
อ๋อโอเค
แม่แล้วยังไงครับกีตาร์พังไหมครับเนี่ย
เฮียซื้อให้ใหม่ครับผมไม่เกี่ยว
โอ้ สวัสดีนะครับทุกคน โอ้โห รอนานไหมครับ พอดีเพิ่งกลับมาจากระยองนะครับก็ รีบๆแบบ นั่งรถกลับมานะครับแล้วก็มาเจอทุกคนที่นี่เลยนะครับก็ หวังว่าคงไม่ทำให้ทุกคนรอนานเกินไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากทำไงดี ทุกคนหาอะไรมาคุมหมวกเอ้ยคุมผม
คุมหัว
คุมผมดีกว่านะครับ ดีกว่าไหม พี่เบียร์
ครับ
เรายังต้องการร่มมันนี้ไหมฮะ
ก็น่าจะดีครับ
แล้วว่ามันเกะกะนะ
น่าจะดีกับเฮียนะ
เราใส่
save ตัวเองนิดหนึ่งนะ
เราใส่หมวกไม่เป็นไรมั้ง เราว่าเอาออกหน่อยดีกว่าครับ
โอเคได้ได้ได้
ใช่ ขออนุญาตเอาออกนะครับ
เอ้ย
ไม่ใช่เลยครับเพราะว่ามันมีแบรนด์สินค้าอยู่
ครับ
เขาเลยให้เอาออกนะครับ เราก็จะต้องเปียกกันต่อไป อันนี้คือแบรนด์อะไร
เล่นเบสครับ
เอ้ยพูดดิเขา
จะพูด
เขายังไม่ได้จ้างเราเลย
เอาเอา
เฮียเขาหลอกถามไม่รู้อีกเหรอ
ก็ผมผมขอโทษ
อ่า อ่ะให้พี่เบียร์พี่เบียร์ไม่มีหมวก
เดี๋ยวเฮีย
เพราะว่าไม่งั้นหัวพี่เบียร์จะฟูกว่านี้ นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองด้วยกัน
ก็ก็ก็จะมีความ จะมีความปาร์ค
ปาร์คอะไรครับ
ปาร์คปาร์ค something
Park something
ปาร์ค something อันนี้เป็นชื่อเกาหลีของผมเองนะ
นี่ถามจริงว่าคุณเนี่ยหวีผมก่อนขึ้นโชว์หรือเปล่า
สระผมไหมดีกว่า
ไม่ไม่
ไม่เลยนะครับ
ไม่เคยเลย
ทรงอะไรนะครับไม่ทราบ นะ ขอจับให้หน่อยนะ Park Park
ในใจมีคำตอบไปแล้วแต่ว่ายั้งไว้ก่อนดีกว่า
อ่า
อ๋อ
พี่เบียร์ครับมีหวีนะครับ ยูอยากได้ทรงอะไร
ทรงจุนกิ
นอกจากร้องเพลงเก่งแล้วยังเป็นสไตลิสต์ด้วยนะฮะ
เอ้ยอย่างนี้จะดีกว่า เอ้ยโอป้า
ก็ไม่รู้สินะ
เฮ้ย มีจุงกิใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็ไม่แพ้นะครับมีกิงจู
ทรงกิงจุ
ทรงกิงจู รู้สึกว่า ไม่นี่มีปัญหานะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทุกคน ให้ใจกันมาขนาดนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ก็สู้ตายนะครับ แต่ว่าเรารีบร้องกันไหมอ่ะ <laughs> อย่าพูดมากดีกว่าวันนี้รีบร้องเพลง มา Come on.
เฮ้ ยกเบาๆได้ครับ ว้าวว้าว เพราะเธอก็เจอ สุดท้ายใจกันเลย ก็เลยต้องห้ามใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครก็ยังซ่อนใจไม่เสร็จและสักทีไม่รู้เธอจะหาว่ายินไหม ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม I want to know เธอโกรธฉันไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ ใจอยู่เสมอ ยังจะไม่หาย ยังจะทำไม่ได้ก็ไม่รู้เป็นฉันแต่ก็รัก เดียวที่ฉันนั้น บอกว่าได้อยู่ แต่ก็ยังจะห่วงความสด มันยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกัน พร้อมที่จะคบ มันอยากมองมันในวันนั้น จะเข้าใจ ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมจะรอฉันได้หรือเปล่า ฉันมีใจแต่ว่าจะไม่ใครหัวใจมันพร้อม ไม่สามารถให้อยากได้ฉันเลยใจจริงๆจะอยากจะรักคงไม่นานเท่าไรก็ตามที่ฉันจะกลับมารักใคร มันยังไม่พร้อมที่จะรัก ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร รอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อม ที่จะคบมันอยากมองกันในวันนั้นยังไม่พร้อมที่จะ จะมีเธอรอให้มา อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมจะรอฉันได้หรือเปล่า Come on.
วันนี้มันดูแปลกไปเหลือเกิน แต่ละวันที่ฉันเคยก้าวเดินความเหงาที่เคยเผชิญก็หายไป อาจจะเป็นเพราะเธอที่เข้ามาทำให้ใจที่ว่างฟ้าได้เริ่มใหม่ ถึงเวลานั้นมันก็สั้นไปทำให้โลกฉันสดใส อยากจะเจอ ทุกวัน อยากจะคุยกัน ให้มันนานนานขอแค่ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้นอยากจะคุยกันให้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น ก็ใจมัน Come on! ขอเริ่มอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ อยากจะเจอ ทุกวัน อยากจะคุยกัน ให้นานนาน ขอแค่ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้นอยากเก็บเวลาไว้เพื่อได้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น ตลอดไป Come on! แต่ใจมันคิดถึงเธอ รักถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you จะใจมันคิดถึงกัน Oh แต่ก็ wanna do เธอจะรู้ว่ามันสุขใจเหลือเกิน ก็ใจมันคิดถึงเธอบอกว่ารักถึงเธอ Oh baby I'm crazy You. จะใจเธอคิดเหมือนกันหลับตาก็ wanna do อยากให้รู้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป Oh, I'm crazy for you. อยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป I don't wanna know. Oh, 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 oh. คุณหมอครับ Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. ฉันไม่ใช่ไม่รู้ ฉันพูดอะไรดีคนที่ไม่ได้ดีใครเอาไปให้ใครให้เธอคนเดียวให้ฝันคนเดียวก็พอแล้วที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดบ่อยๆที่จริงไม่จริงก็ไม่ต้อง ฉันไม่ใช่ที่ไม่เป็นไรแต่ว่าเธอว่าที่เธอดูแต่อย่าเพิ่งทิ้งกัน บอกว่ารักก็คือรักแต่ฉันแค่นั้นไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้จุใจ บอกว่ารักก็คือรักแต่ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอยังไม่ได้เลย ฮะ ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดบ่อยๆจริงไม่จริงก็ไม่ต้อง ฉันไม่เชื่อเธอไม่เป็นไรแต่ลองถามหัวใจเธอดู แต่ อย่าเพิ่งทิ้งกัน บอกว่ารักก็คือรักแต่ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้จุใจ บอกว่ารักก็คือรัก ฉันมาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอยังไม่ได้มาแน่นอน บอกว่ารักก็คือรักแต่ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้จุใจ บอกว่ารักก็คือรักแต่ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอยังไม่ได้ละเมอแน่นอน